สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับเราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2024 นะครับ สีเสื้อเหมือนเดิมนะครับ ของ Manchester United ปี 2025 นะครับ ไป เจอกับอียิปต์นะครับ ในเกม International Cup นะครับ พร้อมกับเปิดตัวจอมทัพคนใหม่นะครับ แท้แด โทนี่โครส ต้องซื้อนะครับ เพราะว่า โทนี่โครสจะ หลังจบยูโร จะแขวนสตั๊ดนะครับ ในวัยแค่ 34 ปีนะครับเขาบอกว่าขอแขวนสตั๊ด บนจุดสูงสุดของอาชีพตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคือมาโคลอยนะครับ แต่ในเกมมาโคลอยนี่ไม่มีนะ แต่ภาคเก่าๆก็น่าจะมีแหละ ถ้าใครเก็บไปก็น่าจะเป็น rare item นะครับ ไปลุย เจอกับอียิปต์นำทัพโดยบังโม แล้วที่เหลือเราก็ไม่รู้จักใครเลยสักคน เอาสี away แล้วกัน ไปสิ เปลี่ยนสิเฮ้ย จริงไม่เปลี่ยนกดไม่ค่อยจะไป ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม International Cup นะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้อียิปต์ครับ เป็นเจ้าบ้านนะครับ แต่ใส่ ชุด น่าจะเป็นชุด third นะครับ หรือชุด away ไม่แน่ใจนะครับ สีขาว ทางด้านของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับ มาใน ชุด away ครับ ของฤดูกาลใหม่ครับ มาในแผน 4-2-1-3 ครับ ของก็เปิดตัวโทนี่โครสไปในตัวเลยนะครับท่านนี้นะฮะ จอมทัพคนใหม่ครับปลอกแขนกัปตันทีมครับ วันนี้อยู่ที่บรูโน่เฟอร์นันเดส 45ทีแรกอีเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยครับ บุกจากขวาไปซ้าย โอ้โห เรามาที่เทเซเก้ ไม่ใช่ดาวิดเทเซเก้นะครับคนละคนนะฮะจังหวะนี้มาแล้วครับ มาแบบนี้ฮาแลนด์กระชากมาแล้ว ตัวในมาแล้วเป็นซอนเฮอร์มินเรียบร้อย นาทีที่ 7 ครับ เน็ตกระดอนยูไนเต็ดขึ้นนำแบบว่องไวฮะ <laughs> มาแบบนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ นี่โทนี่โครสยังไม่ได้แผงฤทธิ์เลยแม่ <laughs> นี่ยังไม่ได้โดนบอลเลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ย มาที่โมซาร่าครับกัปตันทีม บังโมเปิดได้ด้วยแล้วมาทางเสาสองยังเคลียร์กันออกไปมาที่เอลิงบอลฮาลันรอเพื่อนก่อนทางซ้ายโล่งๆมาแล้วก็เป็นอินจูเนียร์ speed หน้าตั้งมา กระชากหนึ่งที่ยังไม่มีใครครับไปตั้งกันใหม่ที่ชาวเซโล โรยมาไม่ดีโอ้โหเลยตัวนี้โครสครับ ต้องวิ่งมา ตามเก็บครับมาที่เทรนต์รอจังหวะหนึ่งทีมาที่ซอนโรยไปตรงนั้นเป็นฮาแลนด์เรียบร้อย ประตูที่2ครับนาทีที่22ครับ ดึงจังหวะนิดนึงครับ ซอนก็เปิดน้ำหนักพอดีจริงๆครับลูกนี้ ยอดเยี่ยมครับ ไปซุ่มฝึกซ้อมมันอยู่นานครับลูกคอร์สนะฮะ โอ้โหทางด้านของอียิปต์นี่ ทำเกมรุกไม่ได้เลยครับแม่20 นาทีผ่านไปนี่ จังหวะเดียวที่มีคือจังหวะที่โมซาร่าเปิดเข้ามาครับ ต้องมาอีกแล้วในกาดอนยูไนเต็ด ไปวิ่งบนอะไรครับเนี่ย มาที่เอลานี่ มาที่เทเซเก เทเซเกกระชากขึ้นมาเองไม่รอดครับ ต้องเคลียร์กันออกไปโทนี่โครสโอ้โหโดนกระแทกล้มลงไปครับจังหวะนี้ อ่ะแล้วเจ็บเลยครับตัวนี้โครสโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหเปิดตัวให้แฟนบอลในกาดอนยูไนเต็ดได้ยนโฉมแต่ก็เจ็บไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห ประสาทตะเกียนนะจังหวะนี้เอา คิวินเดบรอยนะลงมาแทนนะครับโอ้โห จับไปที่บริเวณ โคนขาด้านหลังครับแม่จังหวะนี้ มาที่เควินเดบรอย เดบอยเห็นแล้วทางซ้าย จังหวะเดียวมาครับจังหวะนี้มาที่จอคอนเซโลมาที่โรดี้วันนี้ลงไปเล่นเซนเตอร์ครับ คอยออกบอลจากแนวลึกครับทางด้านของโรดี้ปรับแผนกันใหม่ครับในกาดอนยูไนเต็ดช่วงนี้ แล้ววิ่งสอดมาแล้วครับบูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหแต่มันลึกเกินไปครับ พยายามสอดมาจากแถว2ดีแล้วนะครับน้ำหนักมันไม่ได้ครับเมื่อกี้ เวนิสจูเนียมาที่เควินเดอะบอยเดอะบอยเห็นแล้วเพื่อนชี้ตำแหน่งให้เทรนต์มาที่โอ้โห ผู้ตัดสินไม่ให้เป็นลูกได้เปรียบครับแล้วใบเหลืองแรกของเกมมาแล้วครับ แม่ดูครับจังหวะนี้ <laughs> หน้าทิ่มกันเลยครับ บูโน่รับหน้าที่เปิดฟรีคิกจังหวะนี้ครับเล็งไปที่พื้นที่ตรงกลาง เปิดพุ่งๆด้วยเอแล้วมาแล้วโอ้โห มันสะบัดมากเกินไปครับแม่บอลเลย ออกข้างไปครับจังหวะนี้นี่ครับ เฉียดไปนิดเดียวครับจังหวะนี้ของเออร์ลิงบอลฮาลัน แล้วจบ 45 ทีแรกครับเน็ตกระดอนยูไนเต็ดนำอียิปต์อยู่2-0ครับ 45 ทีหลังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านของอียิปต์นะครับ เป็นเนกระดอนยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายเริ่มเกียร์ครับครึ่งหลังอยู่จากขวาไปซ้าย ครึ่งแรกนำอยู่2-0ครับ มาที่โรดี้ มาที่ดิคแคนไรท์ ที่บูโน่ไปไม่ได้ต้อง จะรอก็โดนโมซาร่าเข้ามา แย่งบอลไปก่อนครับ แล้วจ่ายบอลแบบนี้ครับอียิปต์เสียหายเลยครับฮาแลนด์มาแล้ว โอ้โห เสียหายเลยครับจังหวะนี้ทางด้านของอียิปต์โอ้โหยิงชนเสาครับโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสายตาครับว่าภาพข้างหน้ามันจะเป็นความจริงแม่ เออร์ลิงเมาฮาแลนด์นะ โอ้โหยิงชนเสาครับจังหวะเมื่อกี้อะไรครับเนี่ย มาใหม่ครับทางด้านของเนกการอนยูไนเต็ด ทำชิ่งกัน มาที่บูโน่จดและยิงโอ้โห ได้เป็นฟรีคิกครับแล้วใบแดงครับจังหวะนี้ โอ้โหเปิดปุ่มมาแบบนี้น่ากลัวครับ อันเล่นแบบนี้อันตราย เล็งไปที่ช่องว่างระหว่างกองหลังครับ ว่าจะได้ผลไหม ปื๊ดโอ้โหหน้าหงายแล้วซอนโอกาสอีกทีหนึ่งโอ้โหออกข้าง แม่ น่าจะกระดูกคอเคลื่อนไปแล้วครับผู้เล่นอียิปต์เมื่อกี้ครับเจอลูกยิงของซอน มาใหม่ครับซอนมาแล้ว speed มาแล้วเปิดโรยมาเออลิงฮาลันไม่ได้แม่ ต้องเก็บงานตั้งวันนี้ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งมาที่เควินเดอะบอยเดอะบอยช้าเกินไป มาที่โมซาร่าไปตั้งกันใหม่ที่ฮานี่ ขึ้นหน้ามาไม่ดีครับจังหวะนี้แม่ หยอดมาโอ้โหฟาวอีกแล้วทางของอียิปต์ เป็นเอเรนี่ฮะ เริ่มเล่นหนักแล้วทางของอียิปต์ครับ เสียบหมดไม่สนว่าลูกใครครับจังหวะนี้โหแล้วจังหวะนี้ไม่ดีอีกแล้ว ต้องทำฟาวครับทางของเนเกอร์ตอนนี้เจ็ดดูว่าจะเปลี่ยนใครลงมาครับ น่าจะเป็นชูอามานี่ ขยับเควินเดอะบอยขึ้นไปเล่นตรงนี้ครับ ส่งบอลเบเด้ลงมา มีให้เปลี่ยนอีก2คนนะเป็นคริสโตโรนัลโดครับ เป็นเมสซี่แล้วกัน ไป แหม่เสียดายครับโทนี่โครสครับเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกครับเสียดายครับ กำลัง ฟอร์มดีเลยครับโทนี่โครส มาที่ชามินี่ครับลงมาใหม่ แรงยังดีอยู่แล้ว จ่ายมาแบบนี้ครับคริสโตโรนัลโดไปต้องจับโอ้โห ต้องปัดทิ้งออกไปครับ จะเลี้ยงเข้าไปยิงใกล้กว่านี้ก็ได้ครับแต่โรนัลโดขอลองก่อนครับจังหวะนี้ น่ายิงซะเหลือเกิน วันนี้ พุ่งมาแบบนี้โอ้โห ยังเซฟครับ จะเซฟอะไรนักหนา ฮะ ฟืดนี่ ตั้งคอหม่งลูกนี้ครับทางด้านของโรดี้ฮะ นี่ครับแม่แต่มัน ทิศทางไม่ดีครับ น้ำหนักก็ดีแล้วครับแต่ทิศทางไม่ดีครับไม่ตรงกรอบ มาที่ก้า แล้วมาแบบนี้ครับทางด้านของอียิปต์ครับ ดูว่าจะเปิดได้ไหมต้องพยายามไม่ให้เปิดครับ ต้องเคลียร์ทิ้งจังหวะนี้มาแล้วครับจังหวะแบบนี้ที่ต้องการ นั่นแหละครับได้ไหมอีกทีหนึ่งความแข็งแกร่งโอ้โหหน้าหงาย ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ทำไมใจแข็งเหลือเกิน จะไปไหนไม่ให้ไป โอ้โหมัน แข็งจังล่ะ อย่าเพิ่งหมดโอ้โห จบ90นาทีครับในกระดอนยูไนเต็ดครับเอาชนะอียิปต์ไปได้ครับ2-0ครับ นัดต่อไปเจอโครเอเชียนะครับโอ้แล้วก็เสียโทนี่โครสนะครับ โอ้โห13เพชร ขอดู transfer ซิ โอ้โห transfer ก็อาราโฮกับจอห์นสโตนนะครับ แล้วก็มีกานาโชโอเค เราก็ซื้อได้นะเนี่ยกานาโช แต่ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเหมือนกันนะ แค่นี้มิดฟิลด์ก็ ทางริมเส้นนี้ก็ล้นละ โอเค อันนี้คือเงินที่เหลืออยู่1,000 กว่าบาทนี่คือผมซื้อแล้วผมก็ ซื้อทีละสองสามตัวซื้อทีละตัวสองตัวอีก เมื่อกี้ล่าสุดอะหลังจากคลิปที่เราใช่ไหมก็เล่นต่อมาเรื่อยๆ ที่แรกว่าโอ้ก็จะไม่ซื้ออดใจไม่ได้ ต้องรีบทำทีมให้ดีที่สุดก่อนนะครับ ต้องจับแต่ต้องซื้อนะมันก็ย่อยก็ขึ้นมาพอสมควรอ่ะเนี่ย เกือบทุกคนอ่ะ ที่ขึ้นมายกเว้นฮาแลนด์ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็มีแค่คาริมเบนเซม่าที่ control ใน100นะครับ แล้วก็จะมีที่เฉียดก็จะมีโรนโดมียิง99แล้วก็รู้สึกว่าจะมี ฮาคิมี่คนหนึ่งนะ ที่ว่า speed อ่ะ99ละ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่วิ่งโอ้โหวิ่งหูดับตับไหมอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปว่ากันว่าคลิปต่อไปจะเจอกับทีมอะไรนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนเสียรักนะจุ๊บๆม็อบ